เวอร์มากค่ะ
อ่ะ
มันดียังไงคะ
นี่
ถ้า
อ่ะ 30 15 วิอ่ะ15
ว่าอย่างนั้นได้เป็นอย่างนั้น
วิ present สินค้า วันนี้เรามาในฐานะ
ฐานะ
ฐานะ
มีฐานะครับผม ฐานะดี
ฐานะกำนัน
มีฐานะเขาเรียกว่า
อมรินทร์สามารถฟ้องได้ครับ
ตัวแทนในการ present feature ของ Samsung Galaxy Z Fold ใหม่นะครับผมก็
อืม
ของเตกับนีเนี่ยจะได้present feature ที่มีชื่อว่า Sketch to Image นะครับผมมันเป็นการแบบเหมือน feel ว่า
วาดรูปแบบง่ายๆ
เราเจอเอารูปอะไรก็ได้นะครับ เราวาดอะไรลงไปอ่ะแล้วเดี๋ยว AI มันจะ generate เราเองว่า
ใช
สม่มติแบบมันว้าวใช่ไหม
แป๊บนึงเล่าไม่จบค่ะให้เขาเล่าจบค่ะ
ถ้ามันว้าว
ขนาด
ให้เขาเล่าให้จบกันค่ะ
ถ้าใครดูเนี่ยขนาดเตวาดแบบอนุบาลอ่ะ
เออกำลังจะถามว่าโดยปกติ
ยังได้รูปแบบจริงจังมาเลย
skill การวาดรูปเป็นไง
แต่โดย nature อ่ะแข่งวาดรูปได้อันดับต้นๆอันนี้ตอนเรียนนะครับแข่งวาดรูปได้แต่ว่าบนเวทีอะเราต้องให้มันดู
อันดับต้นๆของอะไร
วาดไม่เก่งอะของชั้นเรียน
ตอนไหนตอนอายุ
ตอนประถมครับ
ตอน3 ขวบ
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณวาดรูปไม่เก่งจริงๆวาดแบบว่าอนุบาลเลยมันจะ
โอ้ย้ำจังเลยอะ
generate ได้อย่างนั้นจริงๆปะ
มันอย่างนั้นจริงๆก็อันนั้นคือทำจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่า ad เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานออกมาให้ดูว่า ผมลองวาดแล้วผมไปแบบเจอแบบสิงโตเนี่ยเราวาดอะไรใส่เข้าไปแว่นตาเขาก็มีแบบเหมือนสร้างมาเลย
Tutorial เติมให้ได้เลย
แสดงว่าการที่เราวาดรูปไม่เก่งซัมซุงเขาเลยเลือกเรามา หรือว่ายังไง
เพิ่งบอกว่าได้รางวัลได้ฟังไหมครับ
ตอนไหนอนุบาล3
ไม่ตอนประมาณประถมอันนี้เรื่องจริง เดี๋ยวจะเอาถ้วยมาโชว์
โพส
คือวาดกระต่ายเป็น
โพส เต่า แล้วคุณนิวเป็นยังไงบ้างคุณนิวเห็น
เนี่ย
skill
ครับ
การวาดภาพของเราหน่อยเขาได้รางวัลมาเรา
คือการ ได้รางวัลมาส่วนผมเนี่ยคือจบชั้นครูมา
โอ้
ใช่
ฉันครูคำนี้ไม่ได้นะ
ชั้นครูไม่มีเหรอ
คำเก่ามากเลย
ชั้นครูคือข้างๆครู
เออหมายถึงว่าพูดไปเรื่อย
ไม่คือผมว่ามันแบบเขาเรียกเราจะโชว์ให้ดูว่าแม้เราจะวาดอะไรแบบฝึกพอ
คือถ้า skill เราไม่ได้เก่งมากแต่แค่เราขอให้แบบ
AI มันจับได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
สื่อ สื่อได้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันก็คือจะแบบได้เลย
ไม่แล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับไม่ได้เขาจะแบบเขาเรียกมี result ออกมาให้หลายแบบด้วยนะสมมติเราวาดนี้เขาจะมีให้เลือกเลยทำมาให้สัก5แบบให้ดูว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า generate มาให้
คือต่อไปแล้วคือพี่เตไม่ต้องบินไปต่างประเทศละ
ใช่ก็บอกแล้วไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปละไม่ต้องไปเที่ยว
ถ่ายตามผนังห้องน้ำอ่ะ
ซาฟารีไม่ต้องไป ซาฟารีเวิลด์ก็พอ
ใช่
อยู่ใกล้ๆ
ไม่ต้องเข้าป่าอะไรละ
ถ่ายที่ชั้น30ตึกแกรมมี่ครับแล้วเดี๋ยววาดงูวาดเงี้ยวอะไรเข้าไปเดี๋ยวก็เป็นสัตว์
จริงๆเรารู้สึกไงบ้างเรามาเป็นหนึ่งในครอบครัวซัมซุง
ครับก็เขาเรียกว่าดีใจและภูมิใจมาตลอดครับเพราะว่า Samsung ก็ผมว่าเป็นแบบหนึ่งในแบรนด์ที่มีเขาเรียกว่าแบบเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมนะครับอย่างเรื่อง AI เนี่ยเขาก็เป็นนำหน้าคนอื่นมาก้าวหนึ่งเสมอนะครับ
อืม ใช่ก็ครั้งนี้ก็มี feature ใหม่ๆมาแนะนำก็แบบของพี่ชมเองด้วยที่แบบแนะนำตัวนู่นนี่นั่น
ใช่แล้วแบบ เราเรียกเป็นฟีเจอร์ที่มันใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างฟังก์ชันของแม่ชมนะครับแบบเป็นอะไรแบบอะไรนะ
อืม ครับ คิดคำพูดให้
ที่มันแบบเราสามารถจะแบบเขาเรียกเราจะเขียนอีเมลอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคนเราแบบบางทีไม่รู้ภาษาทางการเราพูดจบเดี๋ยวเขาเรียบเรียงให้เลยว่าอยากได้ภาษาแบบเป็นภาษาลงโซเชียลหรือภาษาแบบทางการอะไร
addresser เหมาะเหมาะ เหมาะกับ ฉันมาก
ใช่อย่างนิวเงี้ยเขาจะแบบพูดภาษา
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ แค่นั้นแหละ ครับ
โหจริง
เราขายหน่อยหน่อยพี่เตพี่เตเออ
อยู่แบบ
อยู่แต่ S7 อ่ะ
เพราะว่าพี่ชมเขาอยู่มาตั้งแต่กล้องถ่ายกล้องดิจิตอลพี่ชม
ผมอยู่ใช่แต่ก่อนจะมีกล้องคือ Samsung NV นะครับถ่ายเป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดเรียงกันแล้วผมใช้ตั้งแต่ D900
เออ
เป็นเม็ดเรียงกันไปหาได้นะ
8
Samsung NV 24 HD ลองไปหาดูได้เป็นเม็ดเรียงกันแล้วเป็นรูดขึ้นรูดลงนะผมใช้อยู่
อ่า อยู่มาจริงปีหน้าต่อแน่นอนอ่ะโชว์อีกรอบนึงค่ะ
โชว์ของค่ะ
อ่าใช่ อ่ะมาถึงเรื่องเรา
อ่า
ติดลิฟต์ยังไง
คือช่วงนี้ไม่ค่อย
ติดลิฟต์ไม่ไหว
อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
ไม่เขาถามเรื่องติดลิฟต์ก่อน
เจ็ดอะไรนะ
ติดลิฟต์
ติดลิฟต์
อะไรนะ
ติดลิฟต์ยังไงสาววายแทบใจละลายแกติดลิฟต์
ติดลิฟต์ เรา
อะไรนะ
ไปทานข้าววันนี้ร้านหนึ่งครับแต่ว่าลิฟต์ที่นั่นน่ะคือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นลิฟต์เก่าลิฟต์ค่อนข้างเก่าเลยแล้วก็ทีนี้เหมือนเราเข้าไปในลิฟต์อ่ะ
อ่า อ่า
บรรยากาศลิฟต์ก่อนเก่าและแคบ
เก่าและแคบขึ้นเป็นลิฟต์โบราณ ตีจากสายตาดูแล้วประมาณแบบน่าจะแบบ30 ปี up
อ่า
แต่ว่ามีการ maintenance อย่างดี
อ่า
แต่ว่ามันเก่าไง
อ่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงทำไมอยู่ดีมันไม่ขยับ
ก็ด้วยความที่ลิฟต์มันเขาเรียกว่ารอนานมากทางพี่กาด
ใช่
เขาก็แบบเข้ามาให้แบบให้หมดเลยอะไรเงี้ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยตำแหน่งการยืนนะครับเป็นนิวยืนตรงนี้นะครับ
แป๊บนึงพี่ขยับก่อนนะกล้องเก็บให้หมดค่ะกล้องเก็บให้หมดค่ะ
เดี๋ยวยืนนี่ได้ยืนนี่
เตยืนอย่างนี้ มีอีก2คนยืนอีก2คนยืนก็คือยืนแบบแทบจะขยับไม่ได้
มันคือแบบเนี้ยก็คือเต็มลิฟต์แล้วคือลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลย ลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลยช่วยแทนมาดูโต๊ะหน่อยเป็นโต๊ะใหญ่แค่ไหน
คือ
แป๊บนึงเดี๋ยวให้โดนถ่าย
เออจริงประมาณนี้จริง ประมาณนี้จริง
โต๊ะใหญ่เท่านี้จริงๆ
เต้ อธิบายที่4คนทำอะไรกันอยู่ในลิฟต์
6 คน
6 6โอ้
โอ้คนเลยเหรอ
พอคนอยู่ใน
6
6
นั้น
คนยืนอย่างนี้
คน ยืนนี้อ่ะโทษนะครับมายืนด้วยกันหน่อยจะได้รู้ภาพ
เอาง่ายคือถ้าจะปัวซะ
มายืนด้วยกันหน่อยจะได้รู้
คนแล้วยังไง
เอา6คนทำไงแต่ละคนทำยังไงบ้าง
ฮะ 6คืน6คนแล้วพอตอนลงมาลิฟต์มันก็จะเริ่มแบบโยโย่ครับ
กระตุกนิดนึง
คือลิฟต์เขาทานเยอะแล้วเขาไม่
ไม่นิดนึง เคยเล่นโยโย่ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
เออ นี่มันเกิดมาสอนอะไรว่ามัน
ตอนนั้นใจไม่ดีแล้วใช่ไหมตอนนั้นใจไม่ดีแล้วหรือว่าได้สนุก
ฮะ ไม่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยปกติเราก็เจอโยโย่อย่างนี้มาบ่อยแบบเอฟเฟกต์โยโย่อย่างนี้มาบ่อยแต่ว่าไม่
อ่า
เราเริ่มใจเสียตอนมันมีเสียงตึ้งอะที่มันแบบ
มันตึงตึงแล้วลิฟต์มันไม่เปิด
อ่า
ไม่เปิด
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับจนแบบกาดเขาก็กด SOS ไปกดมันก็จะมีเสียงตื้อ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 อะไรเงี้ย
รอติดต่อกับทางแบบทาง FBI ให้เขามาช่วยเรานะครับ
ซึ่ง
โอ้ย
ไม่ทางอะไรก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะมีคนมาช่วย
อะไรครับนะ
ไม่มีใครมา
อยู่ในนั้นนานไหมอะ
ก็นานนะ
ไม่คือกับคือตอนแรกกดไอ SOS ไปใช่ไหมก็ไม่มีใครตอบแล้วก็ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบเคาะลิฟต์แล้วอะไรก็ไม่มีใครสนใจอะไรแล้ว
แล้ว
แล้วตอนนั้นคิดยังไงตอนนั้นแต่ละคนคิดยังไงถ้าออกไปไม่ได้อ่ะ
อยู่นานแค่ไหนอยู่ในนั้นอะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องแบบส่งอะไรต่อให้คนรุ่นหลัง
ภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย
ใช่
นึกถึงวิลเลียมขึ้นมาเลยภาพสุดท้าย
ผมหยิบโทรศัพท์ SAMSUNG ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเป็นตัวสื่อต่อไปเลยว่าเราจะส่งอะไรต่อให้คนรุ่นหลัง
อ่ะจริงๆตอนนั้น
แต่วินาทีนั้นเนี่ยของผมจะคิดว่าเฮ้ยดาราเดลี่จะลงข่าวเราว่าอะไรวะ แบบ
หัวรอพาดหัวรอ
สิ้นชื่อนักแสดง <laughs> อะไรอย่างงี้เราคิดแล้วว่าแบบ
เอาใหม่สิเอาใหม่สิพาดหัวว่าอะไรนะ
เอาไหน พาดหัวสิ
เออเพราะเตบอกเตคิดว่าพาดหัวมันต้องมีประมาณไหน
สิ้นชื่อเหรอ
แต่ผมมันต้องขึ้นต้นคำว่าสิ้นชื่ออะ แล้วเดี๋ยวชื่ออะไรเดี๋ยวว่าแบบ
มันต้องแฟนคลับช็อกแฟนคลับช็อก
อ่า
ปิด
แฟนคลับช็อก
หรือไม่ก็ปิดตำนาน
ปิดตำนาน
เบลูก้า ปิดตำนานโพก้า
จริงเหรอ
สาววายใจหายอย่างนี้เหรอ
เรือ
สิ้นแล้วโพก้าอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
แต่มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่นิวใช้พละกำลังสุดท้าย
คือผมอ่ะผมพออยู่ในนั้นผมรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าอากาศมันน่าจะน้อยมากแล้วแล้วรู้สึกเลยว่าเราอาจจะแบบเป็นเรื่องซีเรียสแล้วจริงๆ
อย่าบอกนิวหายลง
เริ่มมีอาการ panic
คือตอนแรกที่เขาถ่ายคลิปอะตอนยังไม่ได้ซีเรียสมาก ตอนที่เขาถ่ายคลิปอะเขายังมีอารมณ์เล่นได้อยู่แบบ
แต่ พอถ่ายสักพักหนึ่งมันรู้สึกว่าแบบ
อันนี้ไม่ใช่เล่นๆละ
เอ้ยมันเริ่มนานแล้วแล้วมันเริ่มไม่ใช่เล่นแล้วก็เลยปิดเครื่องแล้วผมพูดว่าเออไม่สนุกแล้วว่ะแล้ว
เออ
panic เลยตอนนั้น
ก็เก็บ
panic มาเลยไหม
ไอคนนี้จะ panic กว่าคือหน้า
ผมไม่ได้ผมยืนเฉยๆ
ผม นี่ผมชวนอะไรคุยนะมันก็
ใช่ผมจะคิดว่าเราต้องรอดคนสุดท้ายเราต้องกินเนื้อคนอื่นเพื่อที่เราต้องรอด
หรือว่ามันคิดพาดหัวอยู่
เตตะวันเลือกกินเนื้อเพื่อนดำประทังชีวิตอยู่ต่อในลิฟต์อะไรเงี้ย
แล้วสรุปแล้วมันออกมายังไงมันเปิดยังไง
ออกมาได้ยังไง
สุดท้ายแล้วผมก็พยายามจะแง้มเปิดออกมาแต่ว่าการ์ดเขาจะบอกว่าไม่ให้เปิดว่ามัน
ไม่ให้เปิด
คือจริงๆมันเป็นกฎของเขาแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดเปิดมาลิฟต์มันอาจจะตกลงมาอีกแล้วอาจจะอันตรายกับนี้ได้
เราอาจจะตัวขาดได้ใช่
แต่เรากลัวว่าเปิดแล้วเราต้องจ่ายค่าลิฟต์เพิ่มใช่ไหม
ไม่ซึ่งเขามีกล้องวงจรปิดแล้วกล้องวงจรปิดนั้นเห็นหน้าพวกเราทุกคนด้วยนะ
เดชะบุญกล้องวงจรปิดมีแต่ว่าใช้ถ่าน AA 2ก้อน
อ่า
คิดว่าไงกล้องวงจรปิดใช้ถ่าน AA 2ก้อน
ใช่
แล้วพอหลังจากนั้นไม่มีความกลัวที่แคบกันไหมอ่ะเพราะว่าหลังจาก
หลังจากนั้นผมกลัวเลยผมไปเข้าลิฟท์ที่ลอนดอนอ่ะคนจะเข้ามาผมแบบอย่าเอาแบบเหมือนอะไรจริง
อันนี้ไม่ได้ขิงนะว่าไปลอนดอนต่อ
เล่าให้ฟังเฉยๆโอเค
อ๋อเล่าให้ฟังเฉย
แต่ใช้เวลานานว่าจะมีคนมาช่วยออกมาได้
ก็แหกออกมานิวแหก
ๆหมายถึงว่าใช้เวลาในการสัมภาษณ์ต่ออีกนานไหม
ช้า จนอยู่ในลิฟต์อ่ะเอออยู่นานแค่ไหน
ไม่มีครับสุดท้ายก็เลยใช้มือดันก็คือกาดว่า
เปิดเดินออกมา
no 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 ผมไม่สนใจแล้วคือ no ตอนนั้นคือแบบ
ไม่ตอนแรกสนใจก่อนตอนแรกไม่ตอนแรกนิวแหกแล้วพอกาดไม่ใช่
หมดเวลาแล้ว
พอกาดบอก no อ่ะนิวก็ครั้งแรกฟังก่อน
ตอนแรกก็คือแบบเออมันอันตรายจริงแหละ
อันตรายจริงก็ไม่ทำแต่สุดท้ายแบบ
ก็ยืนต่ออีกประมาณ5 นาทีแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้ว
ถ้ากูไม่เปิดอ่ะกูตายแล้ว
ใช่
ยอมเปิดออกไปแล้วตัวขาดยังจะดีซะกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ
นิวก็เลยแหกแล้วก็รอดออกมาได้
แสดงว่าสุดท้ายเราต้องเข้าลิฟต์คนละตัวเพราะว่าจะได้เหลือหนึ่งคนเพื่อให้โปก้าอยู่ต่อไป มีคิดไหมคิดไหม
ไม่แต่ก่อนที่จะลงอ่ะผมบอกทุกคนแล้วให้ทุกคนเดินลงกันไหมมันแค่6ชั้นเอง
ว่า
อ่า
แบบ ลิฟต์มันเก่าแล้วผมไม่อยากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนขึ้นมามันก็แบบรู้สึกไม่ดีกับลิฟต์ตัว
อ่า อ่า
อยู่แล้ว
นี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอเค
อ่ะโอเคเขาบอกหมดเวลาแล้วโอเคค่ะ
อ่ะ แสดงว่าวันหลังต้องลงลิฟต์ทีละคน
ไม่เอาไม่ไปอยู่ต่อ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 
เอาอยู่ต่ออยู่ต่อเอาอยู่กันมาอ่า
แป๊บนึงมันก็หยุดแล้วพี่ก็อยากกลับบ้าน เดี๋ยวไม่เดี๋ยวติดอีก
ฮะ
เออ
เดี๋ยวรีบติด
ลิฟต์ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ อ่ะฝากครอบครัวซัมซุงสุดท้ายอ่ะ
ครับผมก็ใครจะขึ้นลิฟต์นะครับให้ดูดีๆว่า
ไม่ใช่
เอา Samsung ก็ฝากด้วยนะครับ Samsung Galaxy Z Flip 6 แล้วก็ Z Fold 6 นะครับผมเพิ่งเปิดตัววันนี้เลย
C46 ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่า
ฟีเจอร์ใหม่ๆ
แล้วยังมีเขาเรียกว่า Galaxy Ring มาด้วย เป็นแหวนที่เขาแบบวัดสุขภาพนะครับ
อ๋อได้มาก
แล้วก็มี Galaxy Watch ตัวใหม่ด้วยนี่
นี่
เอา
อันนี้เป็น Watch ตัวใหม่ที่แบบเขาเรียกว่าหน้าจอทนทานกว่าเดิมนะครับ เป็น Aerospace Grade Titan แบบวัสดุดีมากนะครับ
ใช่ครับ
ฝากทุกคนด้วยก็สำหรับเขาเรียกว่าใครที่อยากอัปเกรดมือถือใหม่ ซึ่งมือถือตัวนี้
ใครที่เล็งๆอยู่
ใช่ ก็มีความฉลาดล้ำขึ้นมาอีกหลายขั้นเลย เอาเขาเรียกว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมากอย่างเช่นแบบฟังก์ชันของพวกเราที่แบบSketch
ครับ
Remake นะครับ ก็สามารถวาดรูปอะไรแล้วก็ generate ออกมาเป็นภาพงานศิลปะได้เลย
ใครถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจยังไงก็แบบเอา
ไปลองเล่นก่อน
มาลองเล่นดูได้ครับผมที่งาน งาน
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ถ่ายรูปกับการต้องข้องของคน
ซับหน้านิดนึงซับหน้านิดนึง
ไป
หมดเวลาแล้ว
ถ่ายรูปก่อน คุณทับหน้าก่อนไปทับหน้าก่อนจะแป้จะห้องมึงอ่ะ
ไอ้ติดลิฟต์นี่ติดที่ไหนอะ
ฝรั่งเศส
ลอนดอน
ติดเสร็จแล้วก็ไปลอนดอนต่อ
ติดที่ไหนนะ
สิ้นชื่อกลางกรุงหอยทากอย่างเงี้ย
สรุปคนที่แช่งใครภูวินเพราะว่าทิ้งให้กลับคนเดียว
ใช่แล้วผมคิดในใจว่าแบบภูวินมันไม่เอะใจหน่อยเหรอว่าทำไมแบบพี่ๆไม่ออกมาสักทีอ่ะแบบเขาลงมาก่อนไง
ไม่คิดมาช่วยใช่ไหม
เออไม่คิดจะ
ใจแล้ว
อันนี้เอาออนปะเนี่ยเพราะว่ามันมีซับหน้าอยู่
เขายังไลฟ์อยู่
ตอนนี้ภูวินยิ้มแล้วภูวินมีความสุขแล้ว
นิว เอออร่อยแล้ว
ทิ้งให้กลับคนเดียว
พี่เตฝั่งนี้ก่อน
อ่ะพี่เต้เดี๋ยว
ฝั่งนี้ก่อน
เออเดี๋ยวพี่เต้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 
กล้องนี้กล้องนี้เฮ้ยมองกล้อง
เอา เอา
กล้องเดียวกันค่ะ
อ่า
แป๊บหนึ่งไม่ได้เปิดมันใครโทรเข้ามาได้อะ
เอาลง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 โอเค โอเคเดี๋ยวหนึ่งสองสามพี่ก่อนโอเคโอเคได้ครับ